ครับวันนี้ส่งงานอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้ลูกค้าก็รอมานานมากเลยกว่าจะว่างมาทำให้เขาเดินระบบไว้ประมาณสี่เดือนแล้วมั้งครับยังไม่ได้มาใส่หลอด ยู วี ให้แก ร้านสีขอรภูมิดีไซน์นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับงานพิมพ์ ยู วี นะครับติดต่อได้เลยครับโซนใกล้ๆอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับ ร้านสีขอรภูมิดีไซน์ครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง ยู วี นะครับเครื่องโม ทำการโมจาก ดี เอ็กซ์ ห้า นะครับ เครื่องเก่าเป็น ดี เอ็กซ์ ห้า เราทำการโมเป็น tx แปดร้อย ยู วี นะครับ สดคมชัดนะครับตอนนี้
เออคมกริบ
สั่งงานได้นะครับร้านสีขอรภูมิดีไซน์ครับ
ก็มันแห้งเลยไง มันไม่ต้องรอเยอะ
สีสดมากๆเลยครับเครื่องตัวนี้ tx แปดร้อย ครับหนึ่งหัวพิมพ์ครับระบบ
รถก็ติดไซเรนนี่หว่า
ยูวี นะฮะ สีทนทานมากนะครับ
รถติดไซเรน
ยู วี นี่ สีจะอยู่ ความทนทานของสีเนี่ยอยู่ได้ สามถึงสี่ ปีขึ้นนะครับขึ้นไปนะครับจะทนมากวัสดุจะพังก่อนนะครับส่วนใหญ่ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะโมเครื่องนะครับสอบถามได้นะครับ
เลยแบบแบบชอบแสงไม่ชอบ ชอบแสงแวบ
ตามเบอร์โทรนะครับติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับขอบคุณครับ